จะดีกว่าไหมง่ายจบครบในช่องเดียว สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับมาพบกับการช่องดีกว่ากินดินนะคะ รักทุกวัยใส่ใจทุกครอบครัวกันค่ะนะหลายๆ คนเบื่อข้าวไม่อยากกินข้าวมาค่ะ วันนี้นะคะ การจะชวนเพื่อนๆมาทำแกงเผ็ดฟักใส่หมูค่ะ ขนมจีนเตรียมมาเลยค่ะ รับรองค่ะ อร่อยจนต้องมีเบิ้ลกันแน่นอนค่ะ มาค่ะ วัตถุดิบที่การใช้ค่ะ ฟักนะคะ ฟักคือลูกแก่ของแฟง แฟงก็คือลูกอ่อนของฟักนะคะ ใครมีข้อมูลที่ถูกต้องกว่ากันนะ บอกกล่าวกันได้จ้า ค่ะ การเตรียมฟักแก่นะคะ สักประมาณครึ่งลูกค่ะ แล้วการก็จะหั่นให้เป็นชิ้นๆแบบนี้ เตรียมไว้ค่ะ หมูค่ะ การจะใช้ในส่วนของสันคอแดง เวลาหั่นชิ้นหมูสำหรับแกงอะค่ะ ให้หั่นชิ้นใหญ่หน่อย หนานิด แต่ไม่ต้องใหญ่มาก ไม่ต้องหนามากนะคะ นี่ก็จะประมาณนี้ เวลาเรากินมันจะได้แบบเต็มปากเต็มคำแล้วก็การก็จะแนมด้วยเลือดหมูต้มสุกนะคะ ก่อนเพื่อนๆจะเอามาประกอบอาหารนะคะ ได้มาปุ๊บทำความสะอาดผ่านน้ำก่อน แล้วก็เอาไปลวกผ่านน้ำสักครั้งหนึ่งก่อนค่ะ แล้วก็มาหั่นนะคะ ลักษณะตามนี้ การจะหั่นเป็นลูกเต๋าแบบนี้นะคะ เตรียมไว้ค่ะ ปริมาณตามความชอบค่ะ การเตรียมไว้รวมๆกันเนี่ยประมาณ 1 กิโลกรัมค่ะนี่เลย ต่อไปก็จะเป็นกะทิสดๆเลยค่ะ 1 กิโลกรัม ใบโหระพาค่ะ พริกชี้ฟ้าเขียวแดงค่ะ หั่นแฉลบแบบนี้ไว้ พริกแกงเผ็ดประมาณ 5 ช้อน กะปิ 2 ช้อนจ้า ไปค่ะ ไปดูวิธีการแกงแบบเข้มข้นเข้มข้น ไปค่ะ ไปลงมือทำกันจ้า วันนี้การใช้เป็นหม้อเทฟลอนค่ะ กันจะใส่หางกะทินะคะ สักเล็กน้อยก่อน นี่ค่ะพอหางกะทิเริ่มร้อนกันก็จะใส่พริกแกงนะคะ ลงไปผัด ค่อยๆผัดนะคะ ใช้ไฟกลางค่อนไปอ่อนเนาะนี่มันเริ่มร้อนแล้ว พอเวลามันร้อนอย่างเงี้ยเราก็เบาไฟลง ไม่งั้นมันจะกระเด็นนะคะ ค่อยๆผัดไปค่ะใจเย็นๆผัดให้มันส่งกลิ่นหอมอ่ะก็ค่อยๆหยอดหางกะทิลงไปเรื่อยๆนะคะ ขนาดหางกะทิยังข้น ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ การก็จะเอาในส่วนของเนื้อหมูนะคะ ใส่ไปก่อน เก็บในส่วนของเลือดไว้ก่อนจ้า เราจะมาผัดหมูกับพริกแกงนะคะ ใช้ไฟกลางๆค่อนไปทางอ่อนนะคะ ในการผัดพริกแกงกับหมูค่ะ นี่ค่ะ การก็ผัดหมูนะคะ สุกสักประมาณ 50% แล้วค่ะ การก็จะหยอดในส่วนของหางกะทิเพิ่มเติมค่ะ ทีนี้จะทำเป็นในส่วนของน้ำแกงแล้วนะคะ นี่ก็ประมาณนี้เลยค่ะ ในส่วนของหางกะทิอย่าเพิ่งใส่เยอะนะคะ อย่าเพิ่งใส่เยอะมาก เพราะอะไร เพราะว่าในฟักอะค่ะ มันมีน้ำอยู่นะ เดี๋ยวไม่งั้นน้ำจะเยอะจนเกินไป ค่อยๆทยอยใส่ทุกอย่างค่ะ ค่อยๆทยอยใส่ ค่อยๆทยอยเติมนะคะ ใครจะหั่นให้เล็กกว่าของกานก็ได้นะ แต่สำคัญที่สุดเลยก็คือขนาดของชิ้นอะมันจะต้องเท่าๆกัน มันมีผลต่อการสุกอะค่ะ มันจะได้สุกแบบสม่ำเสมอกัน นี่เกือบเต็มหม้อ ลุ้นๆอยู่ตอนแรก นึกว่าจะไม่พอหม้อ หลังจากใส่ฟักเสร็จแล้วกานก็จะปล่อยให้น้ำแกงมันเดือดกลับขึ้นมาอีกรอบนึงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาปรุงรสชาติกันค่ะ ก่อนที่เราจะปรุงรสชาติให้เราชิมก่อน ชิมน้ำแกงก่อนนะคะ ว่ารสชาติมันไปในทิศทางไหนมาค่ะ เวลาปรุงนะคะ อย่างพวกแกงเผ็ดอย่างเงี้ยเราไม่ต้องปรุงรสชาติอะไรมากมายเนาะค่ะ อันนี้กานก็จะปรุงน้ำปลาค่ะ เรื่องด้วยหม้อใหญ่เนาะใส่สักประมาณ2ช้อนก่อน ตัดรสชาติด้วยน้ำตาลมะพร้าวนะคะ สักประมาณ1ช้อน ลองดูก่อนนะคะ ฟักอ่ะมันเป็นอะไรที่สุกง่ายนะ จริงๆ เราไม่จำเป็นที่จะต้องเคี่ยวให้มันแบบว่ามันเละมันเทะไปเลยนะ เอาแค่ว่าแบบว่าเริ่มรู้สึกแบบมีความนิ่มๆแล้วปิดแก๊สเลยนะ เพราะว่าความอะไรนะ มันอมร้อนมันระอุอยู่ข้างในมันเหมือนฟักทองอ่ะ เพราะว่าถ้าเกิดเราให้นิ่มให้เละเลยอ่ะกว่ามันจะเย็นอย่างเงี้ยมันอมร้อนอ่ะมันก็จะ นิ่มนิ่มเลยความต้องการไป ปรับแต่งรสชาติเลยค่ะ ปรับแต่งได้ตามชอบเลยนะคะ เพิ่มเกลือนะคะ สักประมาณครึ่งช้อนชาค่ะ เกลือมันจะทำให้รสชาติมันเข้มขึ้น พอเวลาเริ่มร้อนแบบนี้ค่ะ เราก็อย่าปล่อยให้เดือดพล่านจนเกินไปนะคะ เบาไฟลงค่ะ ใช้ไฟกลางๆนะคะ ค่อยๆ ปล่อยให้เดือดแบบปุดๆๆทีนี้เราก็จะเคี่ยวทั้งหมูแล้วก็ฟักค่ะ ให้ฟักมันมีความนิ่มขึ้นอีกนิดนึง แต่ฟักตอนนี้เริ่มมีความใสๆแล้วนะคะ โอเคค่ะ รสชาติของกานถือว่าได้ที่แล้วนะคะ ใกล้จะได้ที่ใกล้จะที่จะเสร็จหัวกะทิค่ะ หยอดลงไปเลยค่ะ นี่หัวกะทิข้นๆแบบนี้เลยนะคะ การที่ใส่หัวกะทิทีหลังอะค่ะ จะทำให้น้ำแกงสีสวย แล้วก็มีความข้นมัน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งไม่แตกมันจนเกินไปด้วยนะคะ เห็นไหมพอเราใส่หัวกะทิลงไปปุ๊บน้ำแกงมันก็จะมีความแบบเข้มข้นเลย กานถึงบอกว่าตอนเวลาปรุงอะค่ะ ให้ปรุงแบบเข้มข้นไว้ก่อนนะ เพราะว่าเราจะมีในส่วนของหัวกะทิอะค่ะ ที่ราดลงไปทีหลังแบบนี้ค่ะ มันก็จะทำให้รสชาติมันอ่อนลงมา นี่ประมาณนี้นะคะ ฟักก็เริ่มมีความสุกใสขึ้นมาแล้วจ้า ทีนี้นะคะกว่าจะเย็นนะคะ ความร้อนมันก็จะซึมมันก็จะระอุทำให้ฟักอะค่ะ สุกพอดิบพอดีนะคะ ค่ะมาค่ะ เดี๋ยวทีนี้เราก็จะใส่ในส่วนที่เหลือลงไปเลยค่ะ ค่ะ กานก็ค่อยๆทยอยใส่ทีหลังได้เลยค่ะ ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่หั่นได้ตามชอบเลยนะคะ ปริมาณก็ตามชอบเลยจ้า หลังจากเราใส่เลือดเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็มาใส่ในส่วนของใบโหระพาค่ะ พริกชี้ฟ้าเขียวแดงนะคะ ลงไปจ้า รีบกดให้จมน้ำเลยนะคะ เพื่อที่ว่าใบโหระพามันจะได้ไม่ตายนึ่ง นี่เลยหนึ่งหม้อเต็มเต็มค่ะ ค่ะ นี่แหละค่ะ เสร็จสับเรียบร้อย พร้อมเสิร์ฟจ้า แกงเผ็ดฟักใส่หมูค่ะ ขนมจีนมาเลยค่ะ บอกเลย 2 โล มีเครื่องแน่นอนจ้า ง่ายๆนะคะ ฝากเพื่อนๆกันไว้ด้วยค่ะ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจที่ยิ่งใหญ่ให้การทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ